ครับเดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแทรกวัตถุลงบนงานนําเสนอนะครับวิดีโอชุดนี้จะเน้นไปที่รูปวาดเป็นหลักก่อนนะครับเดี๋ยวในวิดีโอในช่วงท้ายก็จะมีเรื่องของรูปภาพเข้ามาอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของรูปวาดเนี่ยคุณจะทําอะไรได้บ้างนะแล้วก็สามารถปรับแต่งโดยการเอาข้อความเข้าไปใส่ในรูปวาดนะครับหรือว่าเชฟนะครับเร,เราเรียกง่ายๆก็คือเชฟ แล้วเวลาเราวาดแล้วเนี่ยบางครั้งเราวาดมากกว่าหนึ่งรูปมันอาจจะเกิดการวางลําดับผิดพลาดตอนวาดไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียเวลาลบแล้วไปวาดใหม่เราสามารถมาเรียนรู้วิธีการจัดลําดับได้อะไรให้อยู่ก่อนให้อยู่หลังให้อยู่หลังสุดให้อยู่หน้าสุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนการปรับแตง่งถ้าเป็นรูปวาดถ้าเราวาดเฉยๆก็เป็นเส้นกรอบธรรมดากรอบสี่เหลี่ยมกรอบวงกลมอะไรก็แล้วแต่เราควรจะใส่สีพื้นปรับแต่งสีพื้นหรือจะเอารูปภาพเข้าไปอยู่ข้างในรูปวาดก็ได้ครับ คือแทนที่จะเป็นสีพื้นเฉยๆเนี่ยก็เอารูปภาพมาเป็นพื้นแทนนะครับหรือถ้าเราเคยวาดรูปทรงนี้ไว้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนรูปทรงใหม่เราทํำยังไงนะครับแล้วพอเวลาเรามีการวาดรูปหลายๆรูปเราอยากให้มันวางเป็นแนวตรงกันแนวเท่าๆกันระยะห่างเท่าๆกันมันจะมีเทคนิคในการจัดยังไงน,นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาย้ายเองไปเล็งวางให้มันเท่ากันให้มันตรงกันด้วยตัวเราเองโดยการ ái, ย้ายโดยการย,าย้ายโดยการใช้เมาส์นะครับมันจะเสียเวลามากไป สุดท้ายครับถ้าเราวาดรูปสองรูปสามรูปแล้วเราอยากเอารูปมารวมเป็นรูปชิ้นเดียวกันเ,เราเรียกว่าประสานร,รูปหรือว่าการเมิร์จรูปนะครับทำยงอยงเ,อเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะขอใช้ไฟล์เดิมต่อเนื่องนิวสไลด์เพิ่มไปเรื่อยๆแต่กี้วิดีโอ,อ,อก่อนหน้าเรามีการใช้สมาร์ทอาร์ตกันเ,เดี๋ยวผมจะขอนิวสไลด์แผ่นใหม่ขึ้นมานะครับขอเป็นแบบแผ่นว่างๆเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่ในการวาดท่งนั้นเองครับ รูปวาดเวลาเราจะทําการวาดเราไปวาดที่ไหนถ้าเราใช้คอนเซปต์ของการวาดจริงๆก็คือ d r a w นะครับ draw ก็คือจริงๆมันคือการวาดการวาดเป็นลายเส้นมากกว่าเน,นเ,นนเน้นเน้นในนิสัยลายเส้นนะครับแต่ถ้าเราเน้นว่าเน้นเป็นการวาดแบบเป็นรูปเราจะมาที่ Insert นะครับไปที่ Shape เขาก็จะมีรูปทรงที่เราเคยเห็นใน Microsoft Word ใน e x c e l ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติการว่าผมจะวาดเป็นรูปหัวใจแล้วกันสมมตินะครับวาดเข้ามานะครับวาดเข้ามา,าเามาทคนิคการวาดจะเป็นรูปแบบปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับแต่ถ้าเราต้องการวาดรูปวงกลมสี่เหลี่ยมผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเราก็เลือก insert shape เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle ปกติเวลาเราวาดรูปสี่เหลี่ยมเราต้องมาเลงเองว่ามันสี่เหลี่ยมหรือยังมันสี่เหลี่ยมหรือยังนะครับแนะนําเทคนิคเ,เล็กๆครับเวลาเราวาดตื้ขณะที่ยังยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับวาดไป สังเกตน,นะครับดีวผมพยายามวาดเป็นแนวผืนผ้านะถ้าเราย้ายให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้คุณกดชิปแป้นชิปค้างไว้ด้วยขณะวาดเห็นไหมครับอันนี้ผมแกล้งที่จะดึงไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่พอผมกดชิปนี่คือผมกดชิปนะครับเมาส์ผมยังไม่ปล่อยด้วยนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะแล้วค่อยปล่อยเมาส์ครับชิปปล่อยทีหลังนี่คือเทคนิคการวาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมก็เป็นแบบเดียวกันครับอินเซอร์ แล้วก็มาเลือกโอเวลก่อนนะครับก็คือวงรีก่อนแล้วก็ปที่เราเราต้องมาเลงเองอะครับมันเสียเวลาก็กดชี้อีกครับเห็นไหมครับจะเป็นวงกลมเป๊ะเลยครับโอเคนะครับนี่คือคอนเซปต์การวาดลูปครับหรือเทคนิคอันนึงครับเวลาคุณวาดลูกศรผมยกอย่างเป็นลูกศรน,นะครับเพราะว่ผมเคยวาดลูกศรชี้ไปทางด้านขวา พอดีวาดผิดครับลูกศรควรจะมาทางด้านซ้ายแทนที่เราจะเสียเวลาเป็นลบแล้ววาดใหม่มันเสียเวลาครับเราใช้วิธีเทคนิคอย่างนี้ครับจับที่จุดด้านข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับที่เป็นจุดแฮนดิลซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนี่เอามาไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ดึงไปเลยครับลากให้มันทะลุไปอีกด้านหนึ่งนี่นะครับเทคนิคของการทํางานนะครับหรือลูหัวใจก็แล้วแต่นะครับ ย่องนิดหนึ่งนะผมดึงมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นรูปใบโพธนะครับพวกนี้เราสามารถพลิกไอ้พลิกแพงได้ครับให้มันกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคว่ำนะครับอะไรก็วาดไปนะฮะนี่คือเทคนิคของการวาดภาพครับการแทรกรูปภาพเข้ามาไอ้การแทรกรูปวาดเข้ามานะครับเทคนิควาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมหรือจะวาดแล้ว พลิกอีกด้านหนึ่งเราเรียกว่าฟิปนะครับฟิปไม่ต้องจำคำสั่งมากใช้การใช้เมาส์ช่วยครับและถ้าเกิดว่าเรามีการว่ารูปทรงแล้วมันมีลักษณะของวงกลมสีเหลืองหลืองรูปเชฟบางเชฟมันจะมีรูปทรงเหลืองๆรูปมันจะไม่มีสีเหลืองไม่มีวงกลมไม่มีครับแต่ถ้าลูกศรมีครับพวกนี้มันจะมีจุดเล็กๆตรงนี้ให้เราคลิกค้างแล้วก็ดึงครับเพื่อปรับขนาดหัวลูกศรได้ องศานี้ย่อเล็กลงแค่นี้ผมอาจจะแก้งทําเป็นเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสนะครับปรับสนะบีซึ่งสีสมัยก่อนเขาจะมีให้เลือกเยอะแยๆเลยครับถ้าเป็นเมื่อก่อนจริงๆเขาจะมีเลือกของพวก t เท u r เจอันนี้ผมให้เห็นภาพของสีพื้นเลยนะครับต่อเนื่องไปเลยก็คือ t e x t เจอร์นะครับมอลเท e กเจอรก็ไปเลือกเอาครับเขาจะมีให้เราปรับพวกนี้ มีฟิลนะครับมีแกรดิเอตมีเท็กเจอร์สเขาก็จะมีรูปเท็กเจอร์สให้เลือกนะครับแล้วก็ปรับนี่ผมขยายภาพไปใหญ่นิดนึงนะครับจะได้เห็นชัด เลนสีมันดูจางหน่อยสีเส้นขอบรูปไม่เอา No เ u t l i ล e สีสีเส้นที่อยู่ขอบนอกนะครับของของรูปนะฮะนี่แล้วแต่ไอเดียครับเป็นไอเดียนะครับพวกนี้เราสามารถแทรกรูปภาพมาไว้ข้างในได้นะครับย้ําถ้าเราอยากจะได้เป็นรูปภาพก็เหมือนเดิมครับรูปภาพเจ้าภาพที่เขามีมาให้เราเตรียมไว้ระดับหนึ่งก็ได้นะครับพวกนี้ นนผมเอาลูกโคลรูมกบพวกไปบเกาส์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียนะฮะนะครับให้เห็นภาพของการแทรกรูปภาพเข้าไปครับเลือกเป็นรูปภาพได้แทนที่จะเสียเวลานะครับมาเลือกเป็นสีพื้นอย่างเดียวถ้าสีพื้นเราก็เลือกเป็น s โซลิดฟ l ลก็คือสีพื้น ที่เป็นเรื่องพวกสีเป็นสีอย่างเดียวนะครับแล้วก็การใช้พวก gradient ก,ก็จะเป็นรูปแบบสีสาเป็นรูปครับเราเรียกว่า preset นะครับตเป็นชุดสีสำหรูปที่เขาเตรียมไว้ให้เราระือบดหนึ่งตรงนี้นะครับ มีการไล่เฉดได้ด้วยนะครับพวกนี้นะฮะถ้าเราเราไปลองเล่นนะครับพวกเรเดียนสการไล่เฉดสีครับอันนี้ไม่เอาก็เอาออกเนี่ยพวกเรียกไปลองหัดเล่นดูนะครับไปลองหัดเล่นดูนะพคนนี้มันไล่โทนได้ครับปรับเรเดียนสปรับเป็นเออ่ลีเนียอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไล่เฉดเห็นไหมฮะความเข้มนะครับอ่าอันนี้ก็ ใช้เวลากับมันหน่อยนะครับเวลาเราเล่นในส่วนของพวกนี้นะครับอ่าอ่นี่คือการแนะนำการเปลี่ยนพื้นแบ็กกราวโดยใช้สีโดยใช้รูปภาพนะครับเข้ามาจัดการในส่วนของพวกรูปนะครับพวกนี้อันนี้ก็คือการเอาสีมาซ้อนกันนะครับ t r า picture ก็คือเป็นลักษณะของการทำเหมือนปูกระเบื้องสียจะต่อกันนะครับถ้าเปิดเป็นรูปภาพนะฮะถ้าเป็นรูปภาพ สมมุติแล้วกันนะครับอาเป็นรูปนกแล้วกันนะครับภาพมันจะค่อนข้างด้านไปนะฮะพวกชายก็คือปูเต็มภาพมันจะใหญ่มากมันดูไม่สวยครับทัสปาเลนซย,ยิ่งเยอะก็ยิ่งจางนะครับ แต,แต่เรานะครับปรับไอเดียไปเลยนะฮะอ่ะนี่เป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับเป็นเรื่องของการตกแต่งพวกเกี่ยวกับรออูปภาพอะไรต่างๆถึงการใส่ข้อความบ้างครับเราอยากจะพิมพ์ข้อความเข้าไปในรูปแล้วก็คลิกรูปที่เราต้องการนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ edit text ครับ ีผมก็พิมพ์ง่ายๆนะครับปรับฟอนต์ตัวหนาตัวเอียงก็ไฮไลท์ข้อความหรือคลิกกรอบก็ได้ครับความหมายเดียวกันนะครับปรับให้เป็นตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวหนานะครับเนี่ยปรับเองครับเหมือนกับการปรับฟอนต์ทั่วไปครับใส่ข้อความแล่พวกนี้เวลาปรับแต่งเขาก็จะมีรูปแบบรูปทรงคล้ายๆกับข้อความนะครับคล้ายๆกับข้อความปรับข้อความได้พวกนี้นะครับ ไหมฮะสีมันจะฟุ้งอยู่ข้างในนิดนึนะครับผมทำให้เฉดสีมันเป็นสีขาวนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆจะได้เห็นภาพนั่นเองนะครับนะครับหรือว่าจะใช้รูปแบบสีสเป็นรูปที่เขามีให้เราตรงน,นี้นะครับโทนเป็นโทนสีนะเดิมเองนะครับ นี่คือการคอนเซปต์การใส่ข้อความเข้าไปในรูปนะครับใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดตรงนี้ครับ edit text ซสักอย่างก็คือคอนเซปต์เชฟอะครับ,าาบ,บ,อ,รบอันนี้พอดีรูปทรง,งของมันเดิมเนี่ยมันคือลูกนะครับมันคือลูกศรย้ำว่ามันคือลูกศรน,นะครับมันคือลูกศรที่เคยวาดไปทางด้านขวานะครับพอเวลาเราพิมพ์ข้อความนะครับเห็นไหมฮะมันจะไปตามแนวรูปเดิมครับ ของเดิมมันคือรูปสอน,นะครับฉะนั้นข้อความก็จะอยู่ในแนวเดียวกับรูปตั้งต้นเดิมนะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเวลาใส่ข้อความก็ดูนิดนึงว่าเชฟคุณเนี่ยรูปทรงเดิมเขาเป็นอะไรนะครับส่วนรูปอื่นๆครับรูปหน้ายิ้มสมัย คือเราสามารถปรับได้ครับจุดสีเหลืองเหลืองที่ผมย้ำไปแล้วว่าถ้ามีจุดเหลืองเหลืองเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับให้เป็นรูปหน้ายิ้มหน้าไม่ยิ้มนะครับเห็นไหมฮะนะครับปรับได้นะครับตรงนี้แล้วก็ลายเส้นของมันก็คือขอบเส้นครับปรับความหนาได้ครับผมเล่นให้ดูเป็นไกด์นะครับนะครับปรับความหนาได้แล้วสังเกตครับเวลาคนเลื่อน หมันจะมีแนวเขาเรือกเป็นเส้นกริดในการช่วยเราครับว่าตรงนี้ตรงกับตรงนี้หรือยังตรงในแนวไหนไหมครับเข้ากึ่งกลางของรูปหัวใจหรือยังอย่างเงี้ยนะครับลีงยกตวอย่างสงรูปนี้แล้วกันนะครับรูปสมายนะครับผมเรื่อยดูนะครับ เขืเก่กลางหรือยังนี่คือภาพมาซ้อนกันนะครับให้เห็นว่ามันเข้ากึ่กลางเป๊ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพยายามให้รูปออกมาอยู่ห่างๆแบบนี้มันจะได้ทำให้เราเล็งง่ายๆนะครับเวลาเราวาง,วางแนวนะฮะอย่างนี้เข้าเซ็นเตอร์แล้ะครับสังเกตเส้นนะครับมันจะมีเส้นเป็นกากระบาดเลย แปลว่าอย่างนี่เราวางเข้าเซนเตอร์แล้วครับให้เห็นภาพของอร์ชั่นใหม่ๆมีข้อดีอย่างนี้ครับช่วยเราไม่ต้องมานั่งเลงมากเขาจะมีตัวตัวช่วยนะครับให้เราจัดแนวอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างง่ายหรือใครจะจําคําสั่งแบบเก่าก็ไม่ผิดอะไรนะครับเช่นเรามีมากกว่า1นลูกเราก็อยากจะมาย้ายทีละลูกย,ย้ายทีละรูปอ่างเงี้ยนะครับอยากให้ทั้งหมดมันเข้าแนวเดียวกันอย่างเงี้ย ก็เห็นเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับขั้นแรกเราก็เลือกทั้งรูปทั้งหมดเลยครับที่เราอยากจะจัดแนวแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกพวกนี้ Alignment จัดในแนว t o ปดูเหี๋ยๆ,ๆดๆๆูทั้ง4รูปนะครับผมเลือกเป็น Align top นะฮะนะครับไปที่ Shape Format นี่แหละครับทําอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ไปไปที่เครื่องมือตัวนั้นครับทําเกี่ยวกับรูปวาดก็จะเป็น Shape เกี่ยวกับรูปทรงรูปวาดนะครับ แล้วก็เลือกอะไรอะไรก็จะมีให้เลือกแนวตั้งกับแนวนอนถ้าชิดซ้ายก็ซ้ายหมดแต่นี่ผมจะจัดเป็นแนวท็อปเห็นไหมครับมันจะจัดขึ้นไปทีเดียวเลยครับไม่ต้องเสียเวลามานั่งไล่ทีละรูปนะครับหรือจะให้มันชิดซ้ายถ้าชิดซ้ายพวกนี้ภาพมันจะมาทับกันครับมันจะมาซ้อนกัน,นเ,ดเดี๋ยวผมทาให้ดูนะครับเข้าเซนเตอร์เห็นไหมครับทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนก็คือมิดเดิลอย่างนี้แปลว่าทุกรูปจะเข้ามาเซนเตอร์หมดเลยครับ มันเหมาะกับรูปที่เวลาที่คุณจะจับมาเข้าเซนเตอร์ซึ่งเดี๋ยวผมใกล้ลราให้ดูนะครับเป็นภาพบบสไตล์แบบนี้ถ้าผมวาดรูปวงกลมวาดรูปวงกลมนะครับวาดจากรูปเล็กผมให้สีเป็นสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วผมใช้วิธีก๊อปปี้รูปก็ใช้วิธีเขาชดสีก๊ปี้ก็ได้นะครับแต่ผมชอบใช้เมาส์ลากมากกว่าแล้วก็กดคอนโทรลไปด้วย รูปมันก็จะถูกคอปปี้กมาครับกดคอนโทรลค้างไว้นะครับแล้วก็ลากรูปออกมามันจะเปเนมันจะเป็นการคอปปี้แต่ต้อย้ำว่าต้องกดคอนโทรลค้างไว้นะครับเสร็จแล้วผมก็มาขยายรูปให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ปรับเป็นสีให้มันตัดกันแล้วก็ลากไปอีกขอได้สักข,ขอขอสักสามรูปผมก็กดคอนโทรลอีกนะครับแล้วก็ลากออกมาอีกแล้วก็ปรับเป็นสีแดงแล้วก็ขยายรูปใหญ่ขึ้นก็กดชิปเพื่อให้มันกลายเป็นวงกลม สำหรับผมต้องการเอาสามรูปนี้มาซ้อนกันครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับรูปเล็กควรจะอยู่ด้านหน้าถ้าดูดีๆนะเห็นไหมครับอะไรที่เราสร้างหลังสุดมันมักจะมาอยู่ด้านหน้าแต่ชีวิตจริงแล้วสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุดสีเขียวควรจะอยู่หน้าสีแดงสีเหลืองควรจะอยู่หน้าสีเขียวอย่างนี้แปลว่าจัดลาดับผิดหมดครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียเวลาวาดใหม่ไม่ต้องเสียเวลาไปคัปี้ใหม่เราใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ เมื่อเรารู้ลำดับแล้วเราก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยเราบอกว่าสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุดเราก็ใช้วิธีผักไปอยู่หลังสุดแล้วก็คลิกที่กล่องสีแดงก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เชฟฟอร์แมตเชฟฟอร์แมตคําสั่งที่เราควรจะจัดการเพราะว่าต้องผักสีแดงไปอยู่หลังสุดมันจะมีกลุ่มคำสั่งชื่อว่า send backward send backward แต่ถ้าเราเลือก send backward มันคือการถอยไปทีละชั้นแต่ไงนี้ผมต้องการถอยสีแดงไปหลังสุดครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก s e n ต์แบ็กเวิรเป็น s e n ต์ทูแบ็ก็คือไปอยู่หลังสุดเลยอยู่หลังสุดจริงไหมมาดูกันครับเอาเหลืองมาครอบครับอ้าวแต่เหลือก็ยังไม่อยู่ดีครับเหลือต้องมาอยู่ด้านหน้าเขียวครับแล้วก็ไปเลือก s e n ต์ฟอร์เวิร์ดเซนต์ฟอก็คือมาอยู่ข้างหน้าทีละลำดับแต่ผมบอกไม่ครับเหลือโค้มาอยู่หน้าสุดเลยก็ b r i n g to front นะครับไม่ใช่ b r i n g forward นะครับ เห็นเองครับคอนเซปต์การจัดลําดับในครับนี้เราก็ค่อยทํา3รูปนี้ให้เข้าเซนเตอร์ก็ไฮไลท์คลุม3รูปแล้วก็ไปที่เชฟฟอร์แมตที่เดิมครับแล้วก็เลือกกลุ่มอไลซ์จัดทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนครับอันนี้จัดแนวนอนก่อนนะครับให้ทุกอย่างเข้าเซนเตอร์แล้วก็จัดแนวตั้งครับให้ทุกอย่างเข้ามิดเดลก็คือตรงกลางทุกอย่างก็จะเข้าเซนเตอร์หมดนี่คือคอนเซปต์การจัดลำดับนะครับจัดลำดับให้กับรูป นะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆครับถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลามานั่งคอยย้ายเองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถี่แล้วก็มักจะนิยมมากรุ๊ปเพราะว่าเวลาโยกย้ายจะได้ไปทีเดียวเป็นเหมือนชิ้นเป็นชิ้นเดียวครับคราวนี้มาดูเรื่องสุดท้ายของเกี่ยวกับรูปวาดครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างตรงนี้นะครับเราใช้รูปหัวใจนะครับกับหน้ายิ้มผมจะเอาสองรูปนี้มารวมเป็นชิ้นเดียวครับผมก็เอารูปหัวใจคลิกเลือก เลือกรูปหน้ายิ้มด้วยครับหรือใครจะคลุมทั้งหมดแบบนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เชฟไปที่เชฟนะครับนะครับเชฟฟอร์แมตเหมือนเดิมครับเครื่องมือเชฟฟอร์แมตแล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนิดหนึ่งครับมันจะมีคอนเซปต์การเมอร์ชเขาเลยก็คือการเอารูปสองรูปมาประสานกันหลายๆแบบนะครับเอาเป็นแบบยูเนียนก็รวมนะครับนี่นะฮะ อยู่นี่ยก็คือรวมเป็นชิ้นเดียวครับเดี๋ยวผมเอาลูกผลวใจมาอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เลือกเจ้าหน้ายิ้มแล้วก็มืดนะครับครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของการ มาเมิร์ชรูปนะฮะเก็่ยวกับการมาเมิร์ชรูปเนี่ยเราจะมีกี่รูปก็ได้ครับเราจะมาเมิร์ชเป็นชิ้นเดียวครับเนี่ยท้นทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนหลังนะครับให้สีของอะไรเป็นแกนเช่นผมเลือกหน้ายิ้มก่อนคลิกรูปหัวใจนะครับหน้ายิ้มก่อนแล,แล้วเลือกรูปหัวใจนะฮะนี่ก็มาเลือก u ยู o เนีมันก็ยึดสีที่เราเลือกเชฟก่อนแต่ถ้าผมบอกไม่อะผมจะขอเลือกรูปหัวใจก่อนแล้วก็ มากดชิปค้างไว้แล้วก็มาคลิกรูปหน้ายิ้มเป็นลำดับที่2แล้วก็ไปเลือกเชฟแล้วก็เลือก m e r g e Union มันจะยืดสีตามหัวใจขึ้นอยู่ครับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนถ้าเลือกอะไรก่อนก็คลิกชิ้นนั้นก่อนเป็นรูปแบบเริ่มต้นนะครับ,น,นะรบนี่เพราะผมมาคลิกตรงนี้ต่ออันะน,นี้มาเป็นรูปอยู่แล้วนะครับ ภาพนี้มันเป็นกรุ๊ป่น้นดูดีๆนะครับถ้าเกิดคุณเอาภาพที่เป็นกรุ๊ปไปร่วมพวกนี้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับมันเหมาะกับพวกรูปวาดน,นะย้ำรูปวาดน,นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขามัาจะใช้ชิ้นงานนะฮะเขามัาจะใช้ตัวชิ้นงาน2ชิ้นนะครับเอามารวมเป็นสองเอามารวมเป็นชิ้นเดียวแต่นะผมเลือกไป3มชิ้นอย่างเงี้ยสังเกตนะครับ พวกเชฟพวกนี้นะครับสามชิ้นพวกนี้ถ้าเป็นพวกกรุป๊ปเ่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับย้ำถ้าเป็นพวกกรุ๊ปนะนะครับอ,อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียการมองภาพว่าคุณเอาภาพอะไรมาประกอบมาประกอบแล้วทําเป็นชิ้นเดียวขึ้นอยู่กับไอเดียครับเอามาประกอบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาเรียกเราเรียกว่า merge ซึ่ง merge ก็จะมีหลายๆแบบครับ merge แบบเอาเฉพาะ ะครับเอาเฉพาะจุดตัวที่ทับซ้อนกันก็ทําเป็นโปร่งอย่างเงี้ยนะครับจุดที่ทับซ้อนกันก็จะก็จะทําเป็นโปร่งไปนะฮะเดี๋ยวผมอันดูกับนะครับมันจะมีให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะเมิร์จแบบอะไรถ้าเป็นยูนีคก็เหมือนกับเป็นรวมเป็นชิ้นเดียวครับนะครับแต่ถ้าเป็นคอมไบก็คือมันจะเอาส่วนที่ทับซ้อนน่ะทำเป็นโปร่งไป ่วนเฟกเมนต์ก็จะเห็นเส้นเค้าโครงนะฮะตัวเฟกเมนต์นะครับให้เห็นพวกเ้าโครงของโครงสร้างมันเห็นแต่เส้นของเนี่ยพยายามดูภาพนี้ประกอบครับนะครับเดี๋ยวถ้าอินเตอร์เซ็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนย้ำว่าเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนกันขอเอาเป็นสองชิ้นนะครับจะได้เห็นภาพอันนี้คือช่วงรอยตัดตรงนี้นะครับ ยาวแค่จุดรอยตัดที่มันโชกทับซ้อนกันนะครับส่วน subtract ก,ก็คือตัวที่คุณเลือกเป็นตัวที่2จะถูกตัดหายไปคล้ายๆกับคุณเอารูปตรงนั้น,นเอามาตัดนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูให้ดูสไตล์แบบนี้ครับถ้าผมเลือกรูปหน้ายิ้มก่อนนะฮะเลือกรูปหน้ายิ้มนะครับกดรูปกดจกทีหลังนะฮะ ก็มาเลือก subtract เห็นไหมครับมาจะเอารูปที่เราเลือกก่อนเอาไว้แล้วเอารูปที่สองมาเป็นเหมือนกับตัดขอบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของการเล่นนะครับเอามาเอามาเป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดขอบช่วยท่านเองนะครับนี่คือหลักการของการทํางานเกี่ยวกับพวกรูปวาดต่างๆนะครับหรือที่เราเรียกว่าเชฟนั่นแหละครับพวกการใช้รูปทรง รูปว่าสีเหลือมวงกลมเทคนิคเล็กๆที่ผมแนะนําลงไปนะครับทุกท่านไปฝึกนะครับมันจะมีลูกเล่นอะไรให้เราปรับแต่งอะไรอีกเยอะเลยครับอ่ะโอเคครับสวัสดีครับผม